จับประเด็นข่าวเศร้าประเด็นร้อนย้อนเรื่องเก่าเล่าความลั่งฟังเพลงหวานกับรายการข่าวเช้ากับเจ้านางทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ทีนี้หลายคนคุณผู้ฟังนะคะบอกว่าเอาแล้วเจ้านางเขากาเป็นแบบนี้แล้วทนหน้ากากแล้วสมมติถ้าเราเป็นขึ้นมาโอ้ยสิทธิการรักษาพยาบาลรัฐบาลดูแลให้แม้ค่ะอย่างฟรีไม่ถูกอาสิทธิ์เลยนะคะสิทธิข้าราชการสิทธิประกันสังคมกองทุนต่างๆหรือว่าจะเป็นอาสิทธิบัตรทองอ่านะคะการทันก็ไปรับบริการกันได้นะคะคุณผู้ฟังแล้วก็คนเริ่มกังวลกาสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ โฟร์ บี เอ ไฟว์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า ว่าตอนนี้ถ้าอนุญาตให้ถอดหน้ากากนะคะอ่าแล้วก็ไม่กลัวการระบาดของไอ้ บี เอ โฟร์ บี เอ ไฟว์ เนี่ยอ่านายแพทย์เกียรติภูมิปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่าไม่ใช่มันเพิ่งมาเจอมันเจอมาสักพักหนึ่งแล้ว บี เอ โฟร์ บี เอ ไฟว์ เนี่ยนะคะก็เฝ้าระวังกันตั้งแต่แรกเมษาโดแต่ว่านะคะมันไม่มีลักษณะที่ว่าจะแพร่ได้รวดเร็วนะคะคุณผู้ฟังเรื่องของการแพร่รวดเร็วอะไรแบบเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเชื้อมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมเพราะว่าในอเมริกาอังกฤษก็บอกว่ามันแพร่เร็วว่าโอมิครอนดังเดิมมันนะคะประมาณหนึ่งเท่าแต่ว่าประเทศในยุโรปอื่นๆบอกว่ามันแพร่ได้ช้าว่าแพร่ได้น้อยว่าด้วยน่าจะขึ้นกับสภาพอากาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเรายังพบโอมิครอน บี เอ โฟร์ บี เอ ไฟว์ ในคนต่างชาติมากกว่าคนไทยเนาะและก็ที่นี่นะคะแต่ว่ามันทำให้ภูมิต้านทานเชื้อลดลงเราเลยบอกว่าวัคซีนน่ะสองเข็มไม่พอต้องเข็มสามเข็มกระตุ้นบางคนได้สามเข็มมาแล้วจริงๆถ้าได้สักเสเดือนหลังนะมารับเข็มซี่ได้เลยนะคะคุณผู้ฟังนี่เจ้านางอีไปฉีดเข็มห้าแล้วค่ะคุณผู้ฟังค่ะเพราะว่าเดินทางบ่อยใช่ไหมคะอ่ามีหาโครงการอีไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ต้องฉีดไว้ไว้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะไม่ก็ว่ามีขี้ยี่ห้อนี่เจ้านางฉีดครบทุกยี่ห้อปึ๊ดค่ะคุณผู้ฟังเพราะเจ้านางมั่นใจว่าวัคซีนช่วยป้องกันได้ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะป้องกันการติดเชื้อได้มันทำให้อาการไม่รุนแรงลดการป่วยหนักลดการเสียชีวิตนะคะคุณผู้ฟังอย่างยืนยันปั้นนั่นนะคะคุณผู้ฟังค่ะที่นี่นะคะทางอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์สมศักดิ์อัคคสินบอกว่าถึงจะยกการเลิกการรักษาแบบ Home Isolation หรือ เอส ไอ ในส่วนของสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองแต่การรักษาตามสิทธิ์ของคนไข้บัตรทองท่านยังสามารถไปรักษาที่ไหนก็ได้ในโรงพยาบาลรัฐและก็ยังมีการรักษาแบบผู้ป่วยนอก โอ พี เอส ไอ หรือเจอแจกจบนะคะส่วนสิทธิประกันสังคมพิจารณาให้ขยายระยะเวลา เอส ไอ นะคะคือรักษาที่บ้านไม่รู้ว่าข้อสรุปเป็นปัญหรือนะคะคุณผู้ฟังตรงนี้เดี๋ยวจะติดตามมารายงานให้ทราบนะคะแต่ว่าปัญหรือก็ตามนะคะเขากา ต่างโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเขาอย่างใส่หน้ากากอนามัยกันนะคุณผู้ฟังและมีการรายงานอัตราการครองเตียงกันทุกวันและเพื่อที่จะแลว่าเตียงเราพ่อไม้หม้อเวชภัณฑ์ยาต่างๆเราพ่อไม้ซ้ำพ่อเราต้องพ่อค่ะคุณผู้ฟังค่ะนะคะเราไม่ประมาทไว้ก่อนนี้นะคะนะ